สีอะไรลูกสีฟ้า ครับ ไป
เราเฉยๆ มันบีบเรา
มัน ระหว่างนี้ตอนลงยกตูดหน่อยนะตูดสิ มันดี ยกตัว ยังมันอ่ะ โอ้
bye bye แล้วนะ
3 2 1
bye bye
ไป จับไปดิ จับไปดิ ทำถูกแล้วดิ เออยังมันจับไปดิจับไปดิ มาเดี๋ยวลง เฮ้ยยังมัน วู้ฮู้ วู้ฮู้
โอ้โห
โอ้ ขาขาขาลูกขาค่อยไว้
น้ำเข้าปาก
โอ้ยังมันอะ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว เปิดไฟเปิดไฟหน่อย โอ้โห โอ้ยยังมันอะ อย่าเพิ่งลูก
ลงแล้ว สีแดง เห็นไหมสีแดงม่วง
เมื่อกี้เราไปอะไรมา
เช็ดหน้าจอบ้างนะ เปียก เอา
เอาห่วงไหม
ไม่เอา
ไม่เอาห่วง
ไม่หนูเอาห่วงพ่อไม่ต้อง
เดี๋ยวพ่อจะไม่เอาห่วงแล้วพ่อจะโชว์ให้ดู
ได้
ขอแบบไม่ใส่ห่วงเลยครับ
ระวังกระโดดขึ้นฟ้านะ
ให้ลุงก๊อฟสัมภาษณ์พร้อมหรือยัง
พร้อมยังหนู กลัวไหม ไม่กลัวใช่ไหม ใส่เอาห่วงไหมหรือว่าลงสไลด์ไปเลย ขี่ห่วงไหม ลงไปเลยนะ เดี๋ยวไปกับลุงลุงไม่เอาห่วงเลย ทำไมอ่ะ แรงเปล่า เอาเรื่องว่ะ
มันไม่น่ากลัวพี่เด็ก
เออ โอ้ยังมัน
ทีแรกอะพวกหนูอยู่ตรงนั้นอะ
ยังมัน เฮ้ยขึ้นสูงจัดเลย
กินข้าวต่อได้ไหม เหมือนจะหิว
โอ้น้ำตกน้ำตก อย่างมัน
รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ได้ happy อย่างมันเลย
เหรอ นี่ ขึ้นยักษ์แล้วขึ้นยักษ์แล้ว แต่อันนี้เขา เห็นปะ
ใช่นู่นของเราอ่ะ เจมสาไงแป๊บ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 
อ๋อ